กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนา มื้อนี้สาวครูก็มีโอกาสมาเที่ยวชมมุกดาหาร ตรงกันข้ามกับฝั่งสะหวันนะเขตพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ริมโขงหรือว่าริมแม่น้ำโขงฝั่งมุกดาหาร ถ้าเราแนมไปเบื้องตรงกันข้ามกันอันนั้นก็แม่นสะหวันนะเขตเนาะ แนมไปช่วงนี้เป็นก็เป็นช่วงฤดูแล้ง น้ำก็สิบกบกแหน่ ฝั่งไทยก็มีการ บูรณะ บูรณะเราเอิ้นว่าสิว่าบูรณะหยัง เฮ็ดเพิ่นกันเจือน กันเจือน เฮ็ดเป็นหม้องเล่น อันนี้สาวครูก็ มาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในหอของเจ้าแม่สองนางอยู่ริมฝั่งโขง หรือว่าเพิ่นริมฝั่งแม่น้ำโขงของ ฝั่งมุกดาหาร มื้อนี้สาวครูก็มาหลายคน มากับน้าสาวแหน่ เราก็มาจอบเบิ่งมาขอพรก่อนกลับบ้าน อันนี้ก็ น้องเขย อันนี้เป็นบ่อนที่เพิ่นเคยเฮ็ด มาตั้งแต่โดนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีการผุพังเนาะ ดังนั้นเพิ่นก็ได้มีการ จัดสรรแบบใหม่ อันนี้เราเอิ้นว่าต้นโพธิ์ต้นโพธิ์ที่ใหญ่ข้างข้างหอเจ้าแม่สองนางแหละพี่น้อง ถ้าไผมีความเชื่อเนาะก็ขอเชิญเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผอยู่อยู่มุกดาหารก็ทักทายสาวครูได้ ก็งามเนาะพี่น้องภาพบรรยากาศ อันนี้ก็เป็น เทศบาลเมืองมุกดาหาร แต่ก่อนอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าด่านเรือ แต่ก่อนก่อนยังบ่มีทางรถเนาะ เพิ่นจะใช้เรือหรือบ่บักข้ามแม่น้ำโขงมา ระหว่างลาวไทย อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเมืองมุกดาหาร ภาพบรรยากาศยามมื้อแลงกะ ก็เย็นสบายมื้อนี้ค่ะ ภาพบรรยากาศก็คล้ายคือฝนจะตก ขึ้นรถท่าทางนะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์บอกสาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าอันน่ะฮะ บ่รู้ว่าอันน่ะหะแม่นหยัง พระธาตุหยัง และอันนี้หั้นสำนักงานหนังสือ ห้องหนังสือผ่านแดนจังหวัดมุกดาหาร แต่ว่าตัวนี้ก็เมื่อก่อนเพิ่นก็จะใช้ตัวนี้แหละเนาะ แต่มาฮอดปัจจุบันนี้เพิ่นก็เริ่มบูรณะใหม่ อันนี้ก็ตามแต่เก่าคนก็แน่นหนาฝาคั่ง เพิ่นก็มีการบูรณะซ่อมแซมหลายเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เรือบั้งไฟ อันนี้ก็ริมโขง คือว่าถามว่าเป็น อีกบ่อนหนึ่งที่ว่าเป็นตาน่าเบิ่ง เป็นตาน่ามาสักการะบูชาที่ว่ามีเดินกว้างขวาง แต่คันแม่นไผอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์บอกสาวครูแหน่เด้อ ว่าอันนี้พระธาตุหยัง ฟ้าเพิ่นได้ตั้งไว้ รถก็หลายหลาย แม่นบ่ไม้เนาะอันน่ะ ประตูโขงทางเข้าวัด หลังจากที่ว่าเราน่ะเราก็เดินทางกลับเนาะ สปป.ลาวคือเก่าเรา เกียมเมือแล้วพี่น้องเราก็สิเลี้ยว ขวาแล้วก็ออก
มือนามาทางสารวัน ด่านนั้นละไลมาได้เวียด แห่งสบายบ่มีคน ใกล้กว่าอยู่แล้วมา น้ำมันอยู่ในบืนเลย